กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกๆท่าน และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Where Winds Meet ในในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาหาม้าขี่ โดยที่คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปขโมย เอ็น พี ซี เลย เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย โดยสถานที่ที่คุณผู้ชมจะสามารถจับม้าได้ คุณผู้ชมจะต้องมาที่บริเวณตรงนี้ นี่คือที่ที่คุณผู้ชมจะได้จับม้าป่ามาใช้งาน เมื่อมาถึงแล้วให้คุณผู้ชมทำการย่องเข้าข้างหลังเจ้าม้าตัวนี้ โอ้แม่สาวน้อย ได้เวลาที่ข้าจะขี่เจ้าแล้ว ขอจับหน่อย โดยวิธีการจับม้าป่า คุณผู้ชมจะต้องทำการกดปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ให้ถูกจังหวะ และคุณผู้ชมจะต้องทำให้สำเร็จเท่านั้น แล้วคุณผู้ชมก็จะจับม้าได้ การจับม้าครั้งแรกก็ย่อมมีผิดพลาดกันบ้าง ไม่เป็นไร ครั้งที่สองก็ยังมี โอ้แม่สาวน้อย <laughs> ขอจับหน่อย และแล้วก็ประสบความสำเร็จ เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็จะมีม้าเอาไว้ขี่โดยไม่ต้องไปขโมย เอ็น พี ซี